อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อม นะโม ชีวโก สิรสา อาหังการุณิโก สัมภา สัตตานัง โอ สันทังทิพามันตัง ปะอาโส สุริยังจันตัง โก มา ระปัจโจ ปะ อา เส สิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อาโรคังสุมนา โหมิ อม นะโม ชีวโก สิรสา อาหังการุณิโก สัมภา สัตตานัง โอ สันทังทิพามันตัง ปะอาโส สุริยังจันตัง โก มา ระ ภัจโจ ปะอาเส สิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อาโรคังสุมนา โหมิ อม นะโม ชีวโก สิรสา อาหังการุณิโก สัมภา สัตตานัง โอ สันทังทิพามันตัง ปะปาโส สุริยังจันตัง โก มา ระพักโจ ปะ อา เส สิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อาโรคังสุมนา โหมิ ปิ โย เท วา มา นุน สานัง ปิโย พรหมา นามุนตามโม ปิโย นาคะ สุปัน นานัง เร นิน สียัง นามา มิหัง นะโม พุทธายะ นา วน นาเวียนนาสถิต นาสเถียนเอ หิ มามา นาเวียนนาแวะ นาไป ทางเวียน นะเวียน มหาภู เอ หิ มามา ปิ ยัง มามา นะโม พุทธายะ นะมา ภะทัง นะโม พุทธายะ นะมา ภะทัง นะโม พุทธายะ นะมา ภะทัง นะโม พุทธายะ นะ อา นะวะ โรคาพยาธิ วินังสันติ นะ อา นะวะ โรคาพยาธิ วินังสันติ นะ อา นะ วะ โรคาพยาธิ วินังสันติ มหา ลาภา ติยา มามา มหา ลาภา ติยา มามา มหา ลาภา ติยา มามา
ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบอาราธนาอัญเชิญ พลังบารมี ของพระบรมครูแพทย์ ชีวกะโกมารภัจจ์ แพทย์ประจำพระพุทธเจ้า ได้ทรงแผ่พลังบารมี ยั้งลงมา สวมลงมา มาเป็นพลังบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า เพื่อข้าพระพุทธเจ้า จะได้มีพลังบารมี ของพระองค์ท่าน ขอให้ข้าพระพุทธเจ้า จงได้มี กายจิตวิญญาณ ที่เข้มแข็ง อย่าได้รู้เจ็บ อย่าได้รู้ป่วย อย่าได้ย่อท้อ ต่ออุปสรรคขวากหนาม นานาประการ ที่เจ็บอยู่ป่วยอยู่ ทนทุกข์ทรมานอยู่ จะป่วยด้วยโรคเวรโรคกรรม โรคอัมพฤกษ์อัมพาต โรคร้ายแรงทั้งหลาย ที่ยังรักษาที่ใดไม่หาย ก็ขอให้หาย ด้วยอำนาจพลังบารมี ของพระองค์ท่าน จะนึกคิดสิ่งใด ทำการสิ่งใด เริ่มต้นสิ่งใด ลงทุนสิ่งใด จะเรียนรู้สิ่งใด ก็ขอให้สมหวัง ดังใจมุ่งมา่ปรารถนา จงทุกประการ ขอให้เป็นที่รักใคร่ เมตตาสงสาร ไว้ใจเกรงใจ เชื่อใจนับถือ แก่คนทั่วไป ทั้งหญิงทั้งชาย ที่ได้พบเห็น และมารับบริการ เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องงานงานการการ หรือเรื่องอื่นใด ที่ยังติดขัด ที่ยังวุ่นวาย ที่ยังไม่ลงตัว ขอบารมีพระองค์ท่าน ได้ทรงโปรดคลี่คลาย จากร้ายเป็นดี จะสัญจรไปมา ยังสารทิศใด ทั้งในประเทศ และต่างประเทศ ด้วยยวดยานพาหนะใด ขอให้คลาดแคล้ว ตลอดปลอดภัย จากภัยพิบัติ นานาประการ ฝ่ายมารร้าย วิญญาณร้ายทั้งหลาย กิเลสมารร้ายทั้งหลาย มารอิจฉาริษยาร้ายทั้งหลาย มารอกุศลร้ายทั้งหลาย ที่มาสร้างความวุ่นวาย ความเสียหาย ความแตกแยก แตกความสามัคคี ให้แก่ตนเอง คนในครอบครัว ขอบารมีพระองค์ท่าน ได้ทรงปราบปราม ให้มันจมอเวจี บรรลัยสูญเลย พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง เทพาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คุ้มครอง ปกปักรักษา เคหสถาน ที่อยู่อาศัย ที่ทำมาหากิน ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบระลึกพระคุณ ที่ท่านได้คุ้มครอง ปกปักรักษา ทำให้ข้าพระพุทธเจ้า มีสุขภาพ พลานามัยสมบูรณ์ กิจการงานใดที่ทำอยู่ ขอให้เจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ ขอให้มีเงิน เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือทำบุญ เหลือสร้างกุศล เหลือสร้างบารมี หากข้าพระพุทธเจ้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้ทำผิดพลาดพลั้ง หรือได้ล่วงเกิน สิ่งหนึ่งประการใด ต่อองค์บารมี ที่ประคับประคองสังขาร จะต่อหน้าหรือลับหลัง ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอได้ทรงโปรดประทานอโหสิ และว่ากล่าวตักเตือน แก่ข้าพุทธเจ้า ด้วยเทอญ นะมิทนะ นะโมทนะ นะประสิทธิเมนะ